สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ส่องไอดีชาวบ้านนะครับ EP ที่ 154 นะครับ ก็ช่วงนี้มีคนมาทัก ส่องหลายๆคนอยู่ แต่บางทีก็ ลืมส่งรหัส หรือว่า ผมลืมทวงอะไรสักอย่างเนี่ยนะ มันก็เลยหายไป ก็พอดีอันนี้เขาทักมาตอน4 ทุ่มพอดี ก็เลยเห็นแชท บางทีถ้าไม่ทักมาเนี่ยผมจะไม่เห็นแชทนะ บอกกันก่อน ต้องทักมาเตือนตอน4 ทุ่มนะครับ ไม่งั้นผมจะเลื่อนหาแชทไม่เจอเพราะแชทวันวันหนึ่ง เยอะมากๆครับ อาจจะเลื่อนหาไม่เจอ ก็เริ่มเลยดีกว่าเนาะ อันนี้เขา request อะไรมาบ้าง เขาบอกว่า รู้สึกว่าไว้ไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็อะไรอีก มีเรื่องเดียว เรื่องไว้ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูไว้กันก่อนดีกว่านะ ID นี้ VIP 14 VIP ล้นหลามเลยนะ Level Master 348 ก็เข้า late game แล้วเนี่ย VIP สูงๆ ก็ต้องดูชุดก่อนเนาะ โอเค แบบนี้โอเคเลย แล้วก็ชุดผู้จัดการฟาร์ม <coughs> เน็ตผมค่อนข้างช้านะ โอ้โห เวลาผมจะดูชุดผู้จัดการฟาร์มครับ ไหนหัวดำไม่หัวดำโอเค โอเค แต่ถ้าดีซื้อให้ครบทุกชุดนะครับ เนี่ย พวกนี้ซื้อให้ครบทุกชุดนะครับ ยังขาดอีกหลายชุด ซื้อครบทุกชุดเลยครับ ก็ชุดพวกนี้ มันจะต่างจากชุดแฟชั่น ปกติทั่วไป ตรงที่ว่ามันจะเอาชุดนี้ ไปใส่ข้างนอกฟาร์มไม่ได้ แต่ status พวกนี้ มีผลกับข้างนอกด้วยนะครับ อันนี้ย้ำกันบ่อยๆแทบทุกคลิป โดนโฆษณาอีกแล้ว เมาส์ไวไปแล้วนะ ต้องเปลี่ยนเมาส์มาใหม่ นี้เราไปดูไว้เขากัน อ่ะ เอาไปดูไว้ก่อน เขาไว้เขาไม่แรง ไว้ยืนกับอะไร ไว้ยืนกับโฮโอ พลังรวม200 103ตัวฝันก็น่าจะอยู่กับไว้นะเพราะไว้พลังเยอะสุดใช่ไหม อันนี้คืออย่างแรกเลยอาวุธขึ้น2ดาวได้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ถ้าจะเอาแรง ใส่สีแดงนี่นะครับใส่สีแดงนี่จะแรงกว่านะครับ ไอ้สีเขียวอะ คำถามที่เจอบ่อยๆไอ้สีเขียวเนี่ยมันเพิ่มอะไร ไอ้ตัวเนี้ยบางคนเขาแปลกันว่าเพิ่มเป็นไม่ติดสถานะไม่โดนเร่งเลือดอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ ไอ้สีเขียวเนี่ย จะสังเกตว่ามัน drop ง่าย drop ง่ายกว่าเพื่อนเลยใช่ไหม ผลของมันจะคล้ายๆกับ ประดับเซตเวล1ประมาณนี้นะก็คือมันเพิ่มแต่ status อะ แค่นั้นเองนะครับมีแต่ status อย่างเดียวเลยมันถึงได้ drop ง่ายกว่าชาวบ้านเขาไอ้ตรงเนี้ย มัน ยังไงอะก็เป็นเพิ่มแค่ status นั่นแหละประมาณนั้นเลย นะครับ สีเขียวเพิ่มแต่ status นะครับมันถึงได้ drop ง่าย ส่วน option เสริมมันไม่มีอะไรเลย ถ้า option เสริมจริงๆก็จะเป็นพวกนี้ นี่พวกนี้เพิ่มคีเห็นไหม ถ้าตัวไหนมี option เสริมมันก็จะบอกตรงๆเลย ก็ไอ้พวกนี้มันจะ drop ยากกว่าสังเกตไหม ฮิตเนี่ยจะเป็นอะไรที่ drop ยากสุด ลองมาก็จะเป็นพวก ต้านคี แล้วก็หลบหลีกนะครับฮิตเนี่ยจะ drop ยากสุด อันนี้จะ drop ไม่ค่อยยากติดคีนะครับ ส่วนไอ้สีเขียว เห็นป่ะมันไม่ได้บอกอะไรรวมพลังจากทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็คือแค่เพิ่ม status เฉยๆนะครับ เรื่องอาวุธผ่านไปขึ้น2ดาวครับขึ้น2ดาวมันจะไปฟิวชั่นได้อีก ตรงนี้ก็ตีบวกไปได้อีกนะครับตรงนี้นะ มาแต่ speed อย่างเดียวเลยเนาะ ตรงนี้ผมข้ามก็ถือว่าทำเป็นแล้ว ก็ยังขาดตรงนี้อยู่เนาะ ที่ทำได้ เรามาดูความสัมพันธ์ อันนี้เป็นป้องกันกับ speed นะ ริบบิ้น อันนี้ เป็น ริบบิ้น speed นะครับกรอบพอเป็นริบบิ้น speed กับไม่ติดสถานะ ถ้าจะเอาแรง ใช้เป็นชนะธาตุหรือเป็นอันนี้ก็ได้นะครับถ้าจะเอาแรงนะแต่ถ้าดีสุดก็คืออันนี้ เป็นริบบิ้นคี นะครับ เห็นนะเมื่อตัวเองติดคีเพิ่ม 20% damage นะ ใช้อันนี้จะแรงกว่านะครับ แต่ก็เข้าใจแหละอันนี้มันเป็นสีทองใช่ไหมล่ะแต่อันนี้เป็นสีฟ้า ก็ไล่อัพอันนี้ เอามาแทนนะครับ ไอขอพรเนี่ยก็เอาไปใส่ให้โฮโอดีกว่านะครับ แล้วก็ ประดับ โอ้โหวอลคิง ใส่วอลคิงยังว่าไม่แรงเลยนะ มีเซตอื่นอีกไหม อ๋อทันเดอร์ขาดเสื้อทันเดอร์เนาะ ใช่ไหม ทันเดอร์ขาดเสื้อทันเดอร์ ก็สำหรับ ไอ้ไว้ตัวนี้นะ ผมแนะนำใส่เป็นเซตเพิ่มโกดจะดีกว่านะครับ เพราะเวลามันยืนกับ BTW แดงทั้งคู่แล้วนะ มันจะใช้ ulti ได้เร็วขึ้นพอใช้ ulti ได้เร็วขึ้น มันก็จะวนได้เร็วขึ้นใช่ไหม ประมาณนี้ใช้เป็นเซตแดงนี่ดีกว่านะครับ ทั้งสองตัวเลยทั้งแบ็คทั้งไวท์เลยส่วนวอลคิงก็เอาไปใส่ให้ไอตัวนี้แทน นะครับ หรือไปใส่ให้ตัวนี้ก็ได้วอลคิงโอ้วอลคิงเยอะมาก ถ้าจะขึ้นโบแดงเซตเพิ่มกดอีกอันหนึ่งนะ ส่วน เสื้อทันเดอร์ ก็ดองเพชรไว้50,000นะครับรอกิจ ไอ้นั่นมา กิจสุ่มประดับอะ เอาไปยันการันตีเลยน่าจะได้อยู่แหละเสื้อ นะครับ วอลคิงเนี่ยมันจะดีแค่3 turn แรกนะครับพอพ้น3 turn ไปแล้วมันก็จะหายไปอะ ไอที่บวก 50% เนี่ยมันจะหายไปเลย ก็คือภายใน3 turn ถ้าตีเขาไม่ตายอะ damage มันก็จะเบาหวิวไปแล้วนะครับ มันจะไม่คุ้มมันจะไม่เหมือนไอเซตนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเราอัพเป็นแล้ว มันจะ ได้รับความโกรธนี่ ทุกครั้งที่รับความเสียหายโอกาสติดคี 3% มันจะเพิ่มโอกาสติดคีใช่ป่ะ ตัวนี้แล้วก็เพิ่มความเสียหายคีอีก 24% เห็นนะ ตรงนี้จะดีกว่าครับ อันนี้เป็น status นะ status จาก ทางดำเนี่ยอันนี้ดีกว่า วอลคิงครับมันจะเป็นเน้นไปที่ damage คี ตรงนี้ผมถึงให้ใส่คีไง แล้วก็ริบบิ้นก็ให้ใส่เป็นคีแทนนะครับ อันนี้พอทำ2ดาวแล้วมันก็จะขึ้นไปได้อีก ขึ้นไปได้อีกมันก็จะแรงขึ้นได้อีกครับมันจะฟิวชั่นได้ด้วย พลังเพิ่มมาเยอะครับตอนฟิวชั่น ยีนน่าจะทำครบแล้วนะ ก็อาจจะไปเร็วไปหน่อยนะครับ ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับผม ดิชิมี อันนี้ถ้าจะขาด อันนี้ใส่เพื่ออะไร <laughs> อันนี้ใส่เพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ ก็ถ้าจะขาดอันนี้นะ ผมว่าใส่เป็นพวกลดป้องกันจะดีกว่านะครับลด ไอ ใส่สะท้อนก็ยังดีนะ เดี๋ยวไปดู อ๋อไม่มีแล้วไม่มีให้เลือกแล้ว ไม่มีให้เลือกแล้ว โอเคโอเคงั้นเข้าใจ ไม่มีตัวเลือก เราก็ใส่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันครับ แล้วก็รูน นี่รูนนี่แหละ ตัวนี้มันเป็นเพิ่มป้องกันนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็น defense นะเขาพิมพ์ผิดไม่ใช่ APC ไออันเนี้ยมันคือเพิ่มป้องกันนะครับ เนี่ยเห็นนะมันจะเป็นผลกัน damage นะครับ จะเป็นป้องกัน อันนี้เขาพิมพ์มาผิด จะเป็น defense กับ Special Defense นะครับ อันนี้เป็น Special Defense โอเค ถูกต้อง แล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็น ATK อันนี้อีกอันหนึ่งใส่2อันนี้นะครับ ใส่อันดาบกับอันยืนเท่ๆเนี่ยนะ อันนี้ไม่ต้องใส่ อันนี้มันเป็นเพิ่มป้องกันนะครับ เริ่มทยอยบวกมาแล้ว แล้วก็ไปดูที่ ตุ๊กตา ตุ๊กตาเนี่ยคนพลาดกันเยอะนะ บางคนเล่นมาเป็นปีแล้วยัง ไม่ได้ทำเลยก็มีนะครับ ก็อาจจะไปเร็วไปหน่อยนะครับ พอดีมันดึกแล้วด้วยแหละ5 ทุ่มแล้ว ก็ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับผม นี่ต้องเปลี่ยนเยอะแหละถ้าจะให้ไว้มันแรงขึ้นนะ เพราะโดยปกติแล้ว คู่ BW เนี่ยนะ damage มันจะอยู่ที่ back นะครับ จริงๆแล้ว damage มันจะอยู่ที่ back ส่วนไว้อะจะเป็นเพิ่ม speed เพื่อที่จะดึง turn back ขึ้นมาตีนะครับ อันนี้คือจริงๆนะ ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณสมัยเปิดเกมเลย back เป็นตัว damage ไว้เป็นตัวตี ประมาณว่า ให้ไว้อะเปิดเพราะ speed ไว้มันจะดีกว่า back ใช่ไหมแล้วก็ให้ back เป็นตัวปิด ประมาณนี้ครับ จะพึ่ง damage back เป็นหลัก ก็ลองดูใน book ก็ได้ คุณสมบัติของไว้กับ back ไว้จะเป็นเพิ่ม speed นะครับ ส่วน back จะเป็นเพิ่ม damage แต่สมัยนี้ มาอัดไว้ให้เป็น damage กันซะเยอะ นะครับ จริงๆอ่ะอัด speed ไว้อะถูกแล้ว เพื่อที่จะให้มันดึง turn ดึงอะไรมาเงี้ย แต่ damage มันควรที่จะเป็น back นะครับ ไฟดับ กดออกเร็วไปหน่อย อาคารนี้มันก็เลยขึ้น จะตกปลา วางเหยื่อ ยังมืดอยู่เลย เราจะไปดูที่พิกเซล มังกรบินมังกร ไอ้พวกนี้อันไหนที่เราไม่ใช้อ่ะ ย่อยทิ้งไปเลยนะครับ มังกร3ช่องก็น่าจะดีสุดเลย อันที่ใช้อยู่น่าจะดีสุดเลย แต่เนี้ยมาเสียฟรีไป2ช่องใช่ไหม เพิ่ม speed มาหนักๆเลยเนาะ อันนี้ก็ได้3ช่อง อันนี้ก็ได้3ช่อง 1 2 3 4 อันนี้สวยได้4ช่อง 1 2 3 ได้3ช่อง 1 2 3 4 อันนี้ได้5ช่องเลย อันนี้สวยจัด สวยจัดเลย ก็อันไหนที่มันได้แค่2-3ช่องอ่ะ หาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้อันไหนที่เราไม่ใช้อ่ะ ย่อยทิ้งไปเลยครับ มันไม่ได้ไอ้นี่แล้วไง เราไม่ได้ใช้แล้วเก็บไว้มันก็เท่านั้น ก็รอ item ที่ล็อกธาตุนะ ผมจำไม่ได้ว่าผมทำไว้ EP ไหนเนาะ มันจะมี item ที่ใช้ล็อกธาตุอะ ล็อกธาตุตอนสร้างตุ๊กตา ลองไปหาดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนาน มันจะหาในโหมด GVG นี่แหละ เนี่ยนะ ก็น่าจะใกล้เปิดแล้วแหละ มันหาจากเกาะแรกเนี่ย จะมีโอกาส drop ได้นะครับ แล้วก็เอาไว้สร้างธาตุสวยๆ ธาตุเยอะๆครับ ตอนนี้ไม่ได้รับของเลยนะ ไม่ได้รับของเลยครับ แต่ว่าสายฟรีก็สายเติมก็ไม่เท่าไหร่นะ กลับมาดูไว้กันต่อ ตรงนี้แอฟริคอน เริ่มทำดาวแล้วนะ ก็ดูนะครับว่า ช่องแรก มันเป็นผลลด damage ทำให้ถึกขึ้นนะ ถ้าจะเอาให้แรงต้องทำช่องที่2นะครับ ช่องที่2จะเป็นเพิ่ม damage นะครับ นี่นะ สลับมาทำช่องที่2ก่อน แล้วก็มาช่องที่3เป็นเพิ่ม speed นะครับ ช่องที่2กับช่องสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ถ้าจะเพิ่ม damage นะ แล้วก็อีกอันนึง คืออะไรนะอ๋อ ดาวปรารถนา บล็อกดาว ไว้อยู่นี่ ดูดาวปรารถนากัน ใส่ดาวดาบโอเคครับ การธาตุ อันนี้กัน skill Z อันนี้จริงๆอ่ะมันกันได้แค่ skill Z นะ พอหมด skill Z แล้วมันก็จบแล้ว เหมือนก็เสียเปล่าไปเลยถ้าอันนี้ถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับ หาไอ้ที่ว่า เพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำแข็ง นะครับ ดีกว่า มีไหม ไม่มี หาโจมตีธาตุน้ำแข็งมาใส่แทนนะครับตอนนี้ นี่ก็โอเค อันนี้ก็ใส่ได้อยู่ แต่จริงๆอยากให้ใส่เป็นเพิ่มผลชนะธาตุนะครับตรงนี้ ดาวภูเขาเขียว เนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือบล็อกดาว ใส่ธาตุน้ำแข็งไว้แล้ว นี่อ่ะ อันนี้มันเป็น SPC เห็นปะ มีอันอื่นอีกไหม อันนี้เป็น ATK ซะงั้น ไม่มีแล้ว ก็ต้องหาบล็อกดาวที่มันดีนะ บล็อกดาวมีแต่ถึกๆทั้งนั้นเลยนะ มีแต่ป้องกันนะฮะ ต้องหาเปลี่ยนบล็อกดาวใหม่นะครับ มีธาตุมังกรไหมอ่ะ ไม่มีซะอีก ก็เลยครับบล็อกดาวไม่มีเพิ่ม damage เลยนะ มีแต่เพิ่มป้องกันกับ speed อันนี้ก็เพิ่มป้องกันอีก อันนี้ใช้ได้ เพิ่ม damage 6% ชนะธาตุให้ตนเอง ก็สำหรับ BDW ของผมนะที่ผมเล่นอยู่นะ ผมจะเน้นไปที่ใส่ชนะธาตุอย่างเดียวเลยเพราะผมยืนกับไอ้นี่ไงเมกาเนใช่ป่ะ เวลาเปลี่ยนธาตุอะไรพวกเนี้ย และมันจะตีชนะธาตุใช่ป่ะ มันก็จะได้เปรียบ ประมาณนั้นนะครับแต่ติดตรงที่ว่า เมกาเนผมออกทีหลังไง เมกาเนตายแล้วก่อน <laughs> มันบางจัดๆเลยนะเมกาเนแต่ถ้าได้ออกก่อนก็คือโอเคแหละพอเล่นได้นะครับ ก็ สำหรับไว้ก็น่าจะมีเท่านี้ละมั้ง เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรอีกเพชรประดับ ของไว้ โอ้อันนี้ใส่ไว้เยอะนะ ใส่เป็น speed ใส่ defense HP มีแต่ speed นะ นี่ SPC ยังเวล1อยู่เลยเห็นไหม อันนี้ SPC เวล2ก็มาทำตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ขาดอีกเยอะ อันนี้ defense แล้วคือต้องยอมเสียเพชรอะตรงนี้นะเพื่อซื้อตรงนี้นะ แรงจะไปได้เยอะแล้วมันจะแรงขึ้นได้อีกเยอะนะครับ แต่นั้นนำประดับเปลี่ยนใส่ เป็นเซตเพิ่มแดงเซตเพิ่มโกดจะดีกว่านะครับ มันจะได้ดึงกันได้ แล้วก็จะมีตรงนี้อีก option ตรงนี้ของ Walking มันต้องตีบวกเรื่อยๆนะ ส่วนเซตแดงมันก็จะเป็นเพิ่มความโกรธใช่ป่ะ ก็อนาคตทำแบ็คแดงไปแล้วใช่ป่ะ เพิ่มโกรธโกรธไปเร็วมันก็ดึงกันเร็ว มันก็ดึง turn กันเร็วใช่ป่ะ มันก็จะได้เปรียบตรงที่ว่าวน turn กันได้นะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ที่ต้องทำ รับปรารถนาดูแล้ว โดยตอน ไม่ต้องดูแล้วมั้งเวลประมาณนี้แหละFPC โอเค ไปแล้วว่าไม่ต้องดู สายฟ้าใส่ไปถึงไหนแล้ว อันนี้ถ่ายทอดมาจากยูโนใช่ไหม ดูรู้เลย ก็ยัตตี้ครับยัตตี้ ตอนนี้ damage มันเพิ่งจะเท่าไหร่เอง500,000 กว่า ไปได้อีกเยอะครับ speed น้ำโด่งไปเลยเนาะ speed ไปแสนกว่าแล้ว สมบัติอันนี้ ลดเลือดเพิ่ม damage ก็ตรงนี้มันจะมีผลของ ไอ้นี่นะ Resonance Power ก็คือตรงเนี้ยถ้าไม่เจอตัวร่างแดง ที่มีผล Resonance Power เหมือนกันนะ อันเนี้ยคือมันจะตีแรงแรงขึ้นจริง แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอ ร่างแดงตัวที่มันมีผล Resonance เหมือนกัน ไอ้ผลตรงเนี้ย มันจะไม่มีผลนะครับ มันจะไม่ลดอะไรของศัตรูเลย ของเราก็จะไม่โดนลดนะครับ มันก็จะตีเบาลงไปอีก ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Resonance Power ความสนิทเลย110แล้วโอเค ความผูกพันถึง1,000แล้วโอเค เสริมพลังไปหมดแล้ว อันนี้ไปเพิ่ม ATK เนาะ ต้องเพิ่ม APK เลยครับ อันนี้เอาป้องกันใช่ไหม เพิ่มคีถ้าจะเอาแรงก็เอาเป็นคีเลยนะ ถ้าเอากลางๆก็อันนี้ อันนี้ถ้าเอาแรงก็เอาอันนี้เลย อันนี้เอา speed ด้วยใช่ป่ะ ถ้าอันนี้ ใส่อันนี้ อันนี้ต้องเพิ่ม SPC นะครับ ที่แรกมันเป็นเพิ่มอันเนี้ย มันจะเป็นเพิ่ม speed ด้วยใช่ป่ะ ถ้าจะเอาแรงก็ต้องตรงนี้แหละ แต่ก็เนาะ จะเอา speed แล้วเนาะ ก็ต้องตามนั้นแหละ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าไว้อะ รูปแบบของมันจะเป็นเพิ่ม speed ซะเยอะนะครับ Switch Mode 1ครั้งฟื้นฟู31 HP ดูตรงเทคนิคลับก็ได้ อันนี้เป็น skill Z เนาะ เป็นเบิ้ล skill Z แล้วก็อะไรนะ passive ใช่ไหม ที่มันว่าจะเพิ่ม speed สุ่มแช่แข็ง ผมจำไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ไงเพิ่ม 100% speed เป็นการถาวร มาจากคุณสมบัตินะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม speed นะ แล้ว speed มันจะเพิ่มค่อนข้างเยอะสำหรับ white แดงนะ แต่ถ้าเป็น black แดงเราไปดูที่ book black แดงอ่ะไฟยังไม่มาเลยวะ ไดแม็ก black แดง สมบัติที่1เพิ่ม 20% เหมือนกันคุณสมบัติที่2อันนี้เพิ่ม 100% speed skill ไดแม็ก ก็จะเป็นเพิ่ม speed เหมือนกันนะไอ้เพิ่มอันนี้เหมือนกันเนาะ ออกรบแล้วเอ้ยอันนี้มัน bug ป่าวะ ออกรบแล้วจะเพิ่มโปเกมอน อันนี้เพิ่มพลังโจมตี อันนี้มันของไว้ป่าวะ <laughs> เออ อ๋อเดียวกันเหรอ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามาจากตรงไหน อันที่ว่า black เป็นเพิ่ม speed นะไอ้เป็นเพิ่ม damage นะ แล้วก็ white เป็นเพิ่ม speed ผมจำไม่ได้แล้วผมดูจากตรงไหน จริงก็ตามหลักอะ damage จะเป็น black นะครับ อันนี้ที่ผมจำขึ้นใจนะ damage จะเป็น black speed จะเป็น white อาศัยให้ white ตีดึง turn black ขึ้นมาแล้วก็วนกันไปอย่างนี้วนกันไปเรื่อยๆนะครับ ถึงให้ใส่ประดับเซตโกดนะครับเซตเพิ่มโกดนะครับ อันนี้ก็คงไม่ต้องดูอะไรเพิ่มเลยเนาะ น่าจะมีเท่านี้ ซอยแซดยังขาดอีกเยอะนะครับ ขาดอีกเยอะเลยซอยแซด ก็คงมันเน้นทำตรงนี้ซะเยอะเนาะ ใช่ไหม อันนี้มันจะมีสร้อยของมัน นี่อันนี้ต้องมาอัพอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นของ BW เลยสร้อยน้ำแข็ง เนี่ยดูตรงเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นแฟรี่นะ อันนี้เป็นธาตุบิน อันนี้ธาตุไฟฟ้า ก็ทำสร้อยน้ำแข็งก่อนนะครับสร้อยน้ำแข็ง นี่นะ ก็ถ้าตามไม่ทันดูไม่ทันดูย้อนนะครับผม น่าจะหมดแล้วแหละ แต่เสียดายนิด นิดไม่มีให้เปลี่ยนเนาะ ก็คงต้องเปลี่ยนเยอะแหละ ดูแล้วนะ ถ้าจะเอา damage ไว้นะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม